สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่าการสะกดจิตเพื่อพิชิตชัย ล้วนเริ่มต้นที่ใจเรา ทุกท่านครับคำว่าสะกดจิตอาจจะแลดู ไปทางสายมูสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นศัพท์นะครับเป็นถ้อยคำที่จะนำมาบอกกล่าวเพื่อให้เกิดพลังครับทุกท่านครับครูบาอาจารย์สอนมาว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาจะทำงานเองนะฮะอย่างน้อยในระยะเวลาของ30วัน คือไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่บางท่านก็อาจจะเรียนทางด้านของ NLP นะฮะบางท่านก็อาจจะเรียนทางด้านของกฎแห่งแรงดึงดูดจะมีหลายสูตรนะฮะไม่ว่าจะเป็น21วัน30วัน45วันแต่อย่างไรก็แล้วแต่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาจะทำงานนะครับภายในระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยจะ21หรือ30วันก็ตามหากเราทำอย่างสม่ำเสมอสิ่งเหล่านั้นจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนครับ ครูบาอาจารย์บอกว่า พอตื่นนอนทุกเช้าเนี่ยเป้าหมายของเราจะเข้ามาในความคิดของเราแต่มันอยู่ที่จิตใจของเราเปิดกว้างหรือไม่นะครับนี่คือการสะกดจิตนะ ต่อมาก็คือเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราคิดหรือนึกถึงอยู่เสมอเป็นการสะกดจิตที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะฮะแต่ให้เฝ้าคิดถึงเราจะกลายเป็นสิ่งที่เรานึกถึง สิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่อยู่ในมือของเราสุดยอดไหมฮะสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่อยู่ในมือของเรานั่นก็คือความคิดของเราเนี่ยจะทำให้เกิดกระบวนการและสุดท้ายผลลัพธ์ก็จะเข้ามาอยู่ในมือของเราขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนะคำว่า thinking system นะครับนั่นก็คือระบบที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ thinking คือความคิดครับระบบความคิดจะนำพาเราเนี่ยเข้าไปสู่ในจุดนั้นนี่คือการเริ่มต้นในการสะกดจิตครับแต่ความสำเร็จไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากเราไม่ลงมือทำวงเล็บอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับฉะนั้นผู้ฟังทุกท่านฮะการสะกดจิตเพื่อพิชิตชัยล้วนเริ่มต้นได้ที่ใจเรามันมาจากการที่เรามีความคิดเฉกเช่นไรเราจะเป็นอย่างที่เราคิดใครเจอเราเขาโชคดีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดเรามามีความสุขสนุกกับการสะกดจิตตัวเราเองเพื่อความสำเร็จให้กับชีวิตกันเถอะนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ